สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกหรรษาในตอนที่ 3 กันต่อนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปฟาร์มของแล้วก็ไปสร้างฟาร์มกันต่อเลยจ้าเฮ้ยนี่พี่เคน วันนี้จะชวนไปมีเรื่องกับยักษ์นะ
ฮะยักษ์อะไรเหรอ
ยักษ์ออกแก
อ้าจริงดิ
<laughs> ตอนนี้นะคะคอกปศุสัตว์ของเราเนี่ยก็เริ่มมีสัตว์เยอะแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเพาะพันธุ์ไปเนาะ
ดูสิดูดิดูดิน่ารักเชียว
อันนี้คือบ่อลาวาอันน้อยนิดของเรานะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสู้กับออกยักษ์กันเลยเนาะ แต่ว่าหมู่บ้านมันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นี่แหละ แต่ว่าเรายังไม่เคยไปสู้กับมันเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงอนุบาลชาวบ้านของเรานะคะ เราทำอนุบาลชาวบ้านไว้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆขยับขยายกันไปก็แล้วกัน
กำลังเริ่มมีอนุบาลหนึ่งอยู่
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราสู้กับออกยักษ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำฟาร์มเหล็กอัตโนมัติจากโกเลมกันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงหมู่บ้านยักษ์ออกแล้วค่ะ แต่ว่าเราลองไปหมู่บ้านแรกแล้วว่าหมู่บ้านแรกของยักษ์ออกนะคะ มันไม่ค่อยมีของแล้วก็ไม่ค่อยมียักษ์ออกเลยอะเราเลยย้ายที่นะคะ
เหงาเลยอ่ะเข้าไปถึงเจอตัวเดียวเองอ่ะ
ไปหมู่บ้านอื่น <laughs> เหงาเลยใช่
แปลกจุงเบย
เรามาหมู่บ้านใหม่ดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นหมู่บ้านของยักษ์ออกเหมือนกันนะคะ
เขาไปเที่ยวกันเหรอ
นี่เราดูดิ มียักษ์ออกเยอะเปล่า เฮ้ย มีเยอะอยู่
อ้า
มาเป็นฝูงเลย
เยอะอันนี้ก็เยอะเกินโอ้โห
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
มากันเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหมีตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยตัวเล็กก็เป็นนักเวทพี่เคน
อุ้ยนี่ไงไม่ไง นี่ไงอ้าววิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
ระวังระวังมีนักเวทด้วยเฮ้ย
น้อยแน่
วิ่งหนีวิ่งหนี
อย่าหนีดิโอ้โหหนีเก่งจุงเบย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่วิ่งชนอ่ะ วิ่งหนีเหรอ
มันไม่มาตีเราด้วยนะมันหนีกันใหญ่เลยอ่ะ
ไม่ล่ะ เฮ้ย มันเล่นทีเผลอดิ มันไล่เวทเสร็จแล้วมันก็วิ่งหนีอ่ะ
โอ้ยน่าสงสารจุงเบยอ้อมเรามาทำอะไรกันเนี่ย
วิ่งไวด้วยนะ แต่พอเราวิ่งหนีมันวิ่งตามเรา
โอ้ยโอ้ยเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้ยักษ์ออกตัวใหญ่มัน drop ของดีพี่เคนต้องฆ่ามัน
หานั่นหัวหน้าเผ่าอ่ะ
น่าจะเป็นหัวหน้ายักษ์ออกอะ
เฮ้ยนี่ไงนักเวทอยู่นี่นักเวทอยู่นี่
นี่จัดการนักเวทก่อนไล่เวทใส่เราเราตาบอดได้นะ
เฮ้ยนี่แหละนี่แน
ระวังนะตัวใหญ่มั่นตีแรงมากเลย
อ้าวจิ้มทีเรียบร้อยเลยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมัน drop ของดีเฮ้ยนี่ไง
อะไรระเบิดอะเมื่อกี้
นักเวทนักเวทอยู่นี่เฮ้ยจะหนีไปไหนเล่าเฮ้ย ดูดิวิ่งหนีใหญ่เลยอะ
โอ้ยหนีเก่งจุงเบย
จะหนีไปไหนเล่ามันฟันไม่โดนนี่ตัวเล็กจริงนะหลบไวจริงไวกะลิงเฮ้ยเดี๋ยวกลับมากัน <laughs> จะไปไหนเล่า <laughs> นี่ตกลงนายจะสู้กับเราปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันล่องหนได้ปะมัน
อ้าวหายไปแล้วอ่ะ
wind walk ได้ปะ
อ้าวเหรอโอ
เฮ้ยมัน warp หนี้ได้อะนี่ไงถ้าเราฆ่ายักษ์ออกตัวใหญ่ได้นะคะ มันก็จะ drop diamond มาให้เรา1บล็อกนะคะเอ้ยถ้าแบบเรามี looting มันจะแบบ drop ให้เยอะมากกว่านี้อะเปล่าวะ
โหอย่างนี้ไม่ต้องไปลงเหมืองแล้วอ้าวมาไล่ตีหมู่บ้านออกดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว หมู่บ้านไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ มันต้องไปตามหมู่บ้านชาวบ้านน่ะเฮ้ยมีกล่องพี่เคนหูนี่มีแอปเปิลทองขนมปังก็ของดีอยู่นะ พอใช้ได้นะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะไปทำชุดเกราะหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกยักษ์ออกได้เนาะโอเคเมล็ดแตงโมแล้วเก็บมาก่อนนะเฮ้ยมีอีกปะเนี่ย ไปอีกหมู่บ้านดีเปล่าของยังน้อยอยู่เลยใช่
เอาอีกเหรอ อารมณ์ค้างอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไปอีกที่หนึ่งเฮ้ยมีหนังสือ enchant ให้เราด้วยอ่ะโอ้โห มีเขากับฟันของยักษ์ออกด้วยเหรอเฮ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอเคพี่เคนเราไปอีกหมู่บ้านดีกว่าหมู่บ้านนี้ของยังไม่พอเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่หมู่บ้านชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆละแวกแถวๆนี้นะคะแถวๆนี้มันก็จะมีหมู่บ้านยักษ์ออกในอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเอาละถึงอีกหมู่บ้านยักษ์ออกแล้ว
นี่ไงหมู่บ้านที่3
เปิดเลยเปล่าเปิดเลยเปล่า
ทำ <laughs> ไมงานเข้าแล้วเป็นไงมีคนเปล่า
โอ้โหเพียบเลย
โอ้โหมาอย่างเยอะมาเป็นขบวนเลย
โอ้ยเปิดมากันเต็มเลย
น้อยนี่
มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
นี่แน่เอ้ยนักไม่อยู่นู่นนักไม่อยู่นู่น
เอ้ยทำไมนะเราผ่านหมู่บ้านแรกกับหมู่บ้านที่สองมาแล้วนี่เป็นหมู่บ้านที่สามของเรานะเฮ้ยชินแล้วชินแล้วชินชาแล้วจะไปไหนล่ะ
เอ้ยอย่าหนีนะอย่าหนี นี่แน่นี่แน่
โอ้โหตัวใหญ่ตีแรงโอ้ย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 เอ้ยอย่าระวังพี่เคนเออยังมีตัวถือโล่อยู่แล้วเนี่ย
มากัน เต็มเลยอ่ะ
โอ้โหเอ้ยจะวิ่งหนีไปไหนล่ะอย่าเพิ่งวิ่งหนีดิกรรมการ
นี่แค่ไม่กลัวตัวไหนเลยอ่ะเซ็งอยู่ตัวใหญ่ตัวเด็กอ่ะ
กลับมาสู้กันกันดิ
ไอตัวเด็กนักเวทเนี่ยวิ่งหนีเก่งจุงเบย
มันวิ่งไวมากเลยอ่ะวิ่งอย่างว่องเลยอ่ะ
ดูดิไปนู่นแล้วอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมาตุยหลังเหรอโหเล่นทีเผลอเหรอนี่ให้นักเวทพี่เคนจัดการก่อนเดี๋ยวเราตาบอดเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยมันหนีมันหนีเออมันเพ่นแล้วมันเพ่นแล้วเออจะไปไหนล่ะฝนตกแล้วกรรมการเอ้ยกรรมการดิตีมาตีมาโอ้ติดตาบอดเลย
ไปไหนแล้วนะอ้อม <laughs> ไปตีถึงไหนเนี่ย
ติดสโลอีกต่างหากโอเคพี่เคนเรากำจัดมันได้ละ
อาจีโอ้โหนานมาก
แต่ว่าตอนนี้เขามืดมนมากเลยค่ะหายละหายละเฮ้ยฝนตกพอดีเลยอ่ะโอเคเรากลับไปที่หมู่บ้านยักษ์อีกรอบเนาะไปโดของมันดีกว่านะเอ้ยอันนี้ก็น่ารักนะแผ่นโทเทมเนี่ยดูดีหัวกะโหลกสีแดงซะด้วย
หานี่มันโลโก้ของเผ่าออกนี่นะ
ตาหัวกะโหลกไขว้ปะเนี่ย นี่อีกอันนึงเปล่าเดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเนาะ
นี่เอามาดูกล่องนี้ดิกล่องข้างในเนี่ยมีโกเบอรี่ด้วยนะอุ้ยเจ๋งไปเลยไม่ต้องไปหาแล้ว
แล้วก็ในกล่องเนี้ยเฮ้ยมี name tag ด้วย
โอ้มีแอปเปิลทองด้วยกล่องนี้เอามาดิ
พอดีเลยกำลังอยากได้ name tag พอดีเลยรอสักครู่เดี๋ยวกำลังจะไปนะโอ้ยพี่เกณฑ์เราพวกเมล็ดพันธุ์เราไม่เก็บไปดีป้าเพราะว่าที่บ้านเราก็มีอยู่เยอะแล้วอ่ะ
เนาะไม่รู้ว่าไปทำไมเต็มบ้านแล้ว
โอ้โห โกเบอรี่ต้องเก็บนี่เราต้องเก็บโกเบอรี่ไปเนาะโอ้ดูดิเขามันเยอะมากเลยอ่ะฟันมันก็ได้มาเหมือนกันนะเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าถ้าทางมันจะมีหลายลายนะ
ต้องไปครับของได้เนี่ย
เอ้ยยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามัน craft อะไรได้มั่งอ่ะเก็บไปก่อนเผื่อ craft ได้ทีหลังไงเฮ้ยแอปเปิลทองได้หลายลูกแล้วสะสมไว้ก่อนโอเคแค่นี้ได้พอละเดี๋ยวเรากลับบ้านของเรากันดีกว่าเนาะไม่น่าจะมีอะไรให้เราเก็บแล้วล่ะตอนนี้เราก็ได้บล็อกเพชรนะคะมา2บล็อกแล้วเนาะ
โอ้สุดยอด
เอาไปทำดาบอาวุธใหม่ของเรากันดีกว่า
ไปปิ๊กบ้านกันดีกว่า
โอเคจ้าเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เช้าอีกวันนึงแล้วนี่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมาเลยโอเคเราจะแปะป้ายไว้ตรงนี้นะไป
ว้าวสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่หยามกันน่าดูเลย
เอ้ยอย่าหยำกันแบบนี้ดิ กินเค้กชีสไหมชีสเน่าโอเคเดี๋ยวเราแตกเพชรกันก่อนเนาะได้เพชรมาตั้ง18เม็ดน่ะก็ดีนะก็โออยู่นะโอเคเดี๋ยวเราทำดาบเพชรกันนะคะโอ้มี damage 15หรอไม่แต่ว่ามันยาวดีแบบเนี้ย ดูนี่มันตวัดทีนึงอ่ะมันก็รวบได้หลายตัวเลยนะ
โอ้โหอย่างเท่เลยอะบอกเลย
เดี๋ยวลองฟันดิเฮ้ยอะ
โอ้
เฮ้ยอะ
น่ากลัวไม่กล้าเข้าใกล้เลยเนี่ย
อย่ามาเข้าใกล้นะกวาดเรียบเลยนะ
ว้า
เอาล่ะเราไปทำฟาร์มเหล็ก golem กันดีกว่านะเราเตรียมของไว้ในกล่องแล้วของก็ใช้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะเราก็กะว่าจะประหยัดเหล็กไว้ก่อนเนาะของก็จะมีประมาณเท่านี้แหละแบบว่าอาจจะไม่ได้สร้างฟาร์มใหญ่หรือว่ายุ่งยากมากสักเท่าไหร่นะคะเอาแบบฟาร์มง่ายๆนะคะแต่ว่าให้ผลผลิตเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้เลยแหละก็แค่ยืน AFK นานๆนะเนาะโอเคเราใช้บริเวณนี้นะคะสร้างฟาร์มเหล็กของเรากันดีกว่าเนาะตอนแรกเนี่ยเราก็จะวางปลั๊กไฟนะคะเนี่ยปลั๊กไฟ2ตาเนี่ยสัก4อันแบบนี้นะคะวางห่างแค่บล็อกเดียวเนาะแบบนี้นะคะแล้วก็ถ่างค่ะถ่างปลั๊กไฟออกมาเลยนะคะลวงมันออกมาแบบนี้เอาละลวงทั้ง4อันเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราก็วาง sticky piston ไว้ตรงนี้แล้วก็นั้นก็ต้องวางบล็อกหินนะคะไว้แบบนี้นะคะเราค่อยวางระบบสายไฟอีกทีนึงนะนี่ก็จะโรยผง redstone แบบนี้นะคะฟึบ
โอ้นี่คล้ายๆจากคราวที่แล้วเลยนะเนี่ย
แล้วก็วางบล็อกดินไว้ตรงนี้ก็จะใกล้เคียงกับคราวที่แล้วนิดหน่อยนะอันนี้นะคะเราต้องวางอาชีพให้ชาวบ้านด้วยเนาะอยากให้เขามีอาชีพใช่ไหมเราวางเป็นอาชีพชาวนาก็ได้นะง่ายๆดีเนาะเนี่ยเรากะว่าจะมีชาวบ้านสัก8ตัวดีกว่านะคะ
โอ้โหทำไมมีตั้งหลายอันแล้วเนี่ยโอ้สุดยอด
แล้วก็ตรงนี้จะวางบล็อกหินลงไปนะคะจับปูออกไปเนี่ยให้มันแบบว่ากางออกไปนิดหน่อยนะเนี่ยตรงนี้ก็ยื่นออกมานิดหน่อย
โอ้โห ปกติเราเคยมีแต่ชาวบ้าน3คนวันนี้จะมีตั้ง8เลยเหรอ
เขาจะได้มีเพื่อนเยอะๆไงเอาไม่ใช่
สุดยอด
<laughs> เอ้ยเราอยากให้เขาคุยกันเยอะๆปรึกษากันนานๆไม่ขนาดนั้นหรอก
อย่างนี้ก็ผลิตเร็วขึ้น 8เท่าเปล่าอ้อม อ้าวเหรอ
<laughs> แต่ว่าอยากให้เขาแบบประชุมกันเยอะๆประชุมกันบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ย
อาจี
อันนี้ก็จะวางบล็อกหินยื่นออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตอกข้างในนะคะสักประมาณ1บล็อกนะคะเอาล่ะตรงนี้ก็จะวางเตียงนะคะแล้วก็จะใช้เป็นเตียงสีขาวเนี่ยแหละยังไม่ได้ย้อมสีเนาะนี่แล้วก็จะวางเตียงไว้รอบทิศเลยค่ะก็จะวางให้ครบ8เตียงไปเลยเนาะนี่ตรงนี้ด้วยเตียงหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะอีก3เตียงด้วยกันเนาะอ่ะวางไป3เตียงเลยฮึบนี่
8เตียงเลยเหรอ
ใช่8เตียงเลยแล้วก็วาง trapdoor อย่างนี้นะปิด composter ไว้ก่อนนะคะแล้วก็เว้นไว้ตรงกลางนะคะวางบล็อกหินลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะขึ้นไปเป็นแท่นแบบนี้นะคะนี่เราก็ตอกข้างล่างทิ้ง2บล็อกค่ะโอเคนะใกล้ค่ำแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องเร่งมือกันหน่อยละโอเคเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นค่ะวางกระจกเลยแล้วกันเนาะเราจะวางกระจกปิดทับบริเวณตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ด้วยยื่นออกมาแบบนี้ค่ะรอบๆไปเลยเนาะวางกระจกให้รอบๆนะคะ
เสียดายนะกระจกยังมีเส้นอยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะค่อยหา mod ใส่ทีหลัง <laughs> โอเค วางกระจกให้รอบไว้ก่อนเนาะอย่าให้มีช่องว่างนะวางให้ครบรอบไปนะคะ
โอ้โหกระจกล้อมรอบเลยอะเนี่ย
ใช่มันต้องวางให้รอบแบบนี้นี่แหละ
ว้าสวยจุง
โอเคเราได้กรอบกระจกมาละหลังจากนั้นก็จะวางกระจกสูงขึ้นมาอีกชั้นนึงนะคะแล้วก็สูงขึ้นมาอีกชั้นนึงแบบนี้เนาะนี่แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง นี่สูงเข้าไปแบบนี้เอาแหละน่าจะโอเคแล้วแหละแล้วก็อันนี้ก็จะวางทาบกันตามมาเลยนะคะ
เท่ากันทั้งหมดเลยเนาะ
เราต้องวางสูงให้เท่าๆกันแบบนี้นี่แหละคล้ายๆกับเขาที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าเราจะเพิ่มวิธีการของชาวบ้านเนี่ยให้มันเยอะ8ตัวนะแล้วก็วิธีการนำพามันมาแบบใหม่นะแบบว่าเรายังไม่มีแบบพวกนั่งร้านหรือว่ายังไม่มีพวกรางรถไฟนะคะเดี๋ยวเราต้องใช้เตียงล่อมันเนาะ
หรือน่าดีพี่เคนว่าจะถามอยู่ว่าจะเอามายังไงของอะไรไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
อ๋อของยังไม่ค่อยมีเป็นไรเราใช้วิธีหลอกล่อมันได้เอาละจ้าชาวบ้านเราคัดเลือกชาวบ้านเนี่ยที่ยังไม่มีอาชีพเนี่ยมาทั้งหมด8ตัวด้วยกันเนาะเราก็จะต้องทุบเตียงออกให้หมดนะคะทุบให้หมดทุบให้หมดอย่าให้เหลือเลยนะไปเลยติดเลย
เอาเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นอนแล้วดิ
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนเดี๋ยวก่อนพวกนายง่วงนอนใช่ไหมถ้าง่วงนอนก็ตามเตียงมาเลย อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นเจ้าของเตียงไปแล้วเฮ้ยนี่ทางนี้ถ้าจะมานอนก็ตามมาเฮ้ยมีกัดชาวบ้านเนี่ยอย่าไปตีชาวบ้านเชียวนะ
ถามมาได้เลยนะอ้อมพี่เคนดูโลกทางไว้ให้นะไม่มีใครอยู่
นี่ไงมีแค่8ตัวนี่แหละมาเร็วมาเร็ว
แต่ฝั่งกันโน้นมี creeper ด้วยอ่ะ
<laughs> อันน่ายังไม่ถึงตัวหรอก creeper เราปักถอยไว้รอบๆแล้วมาเร็วดิคุณชาวบ้านโอ้คุณชาวบ้านอย่าช้าดิเร็วเร็วเข้าหนทางอีกยาวไกลนะคุณชาวบ้านมาเร็วใครอยากได้เตียงก็ตามมานะเดี๋ยวชาวบ้านมันจะเดินตามเตียงมาเองนะคะเพราะว่ามันต้องการเตียงมาเร็วมาเร็วง่วงนอนแล้วใช่เปล่า
อุ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้ว
นี่มันตามมาแล้วมันตามเตียงมาติดๆแล้ว
อ้าวเดินออกมาแล้วอ่ะ
ใช่เดินไปหาเตียงแล้วเห็นเปล่า
อุ้ยมาเร็วมาเร็วคุณชาวบ้านมาทางนี้ทางนี้นี่บ้านใหม่อยู่ทางนี
นี่ว่านอนสอนง่ายเห็นเปล่า
้ โอ้โหหลับเลย <laughs> โอ้ทุกคนเดินมาเองเลยเหรอสุดยอด
มาถึงก็ขึ้นเตียงนอนเลยนะมาเร็วทางนี้เตียงพวกนายอยู่ทางนี้
ว้าแจ่มจุงเบย
มาเร็วตามมาเร็วเราไม่ต้องบังคับขู่เข็นมันนะเราแบบว่าหลอกล่อให้มันเดินมานะ
แถมไม่ต้องใช้รถรางให้เปลืองของด้วยเนาะ
ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้รถรางนะเพราะว่าของเรายังเยอะไม่พอนะเหล็กเราก็ยังมีไม่พอเราต้องสร้างฟาร์มเหล็กกันก่อนดีกว่าเนาะเอาล่ะมานี่เร็วเข้าหาเร็วเอ้าอย่าเพิ่งนอนดิเฮ้ยนายจะมานอนแถวนี้ไม่ได้นะ
เอ้าสามตัวสุดท้ายอู้ซะแล้ว
นี่ลุกก่อนลุกก่อนตื่นก่อนไม่ใช่เตียงของนายมาแล้วตัวสุดท้ายเตียงของนายอยู่ข้างบน
หามากันแล้วเหรอว้าวขึ้นไปแล้ว
นี่ไง ประจำที่กันหมดแล้ว
ดูดิระหว่างประจำที่ก็มีอาชีพเลยอัตโนมัติ
<laughs> มันเห็นอาชีพมันพอดีไง
<laughs> ดีจุงเบย
โอเคนอนกันแล้วใช่เปล่าดีมากดีมากเดี๋ยวค่อยประชุมกันทีหลังนะแล้วก็วาง trapdoor อย่างนี้นะปิด composter ไว้ก่อนนะคะเอาล่ะนอนไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาอยู่ด้วยชื่อน้องกุ๊กกิ๊กเราจะตั้งชื่อซอมบี้ของเราว่าน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ
กำลังถามอะไรนึกว่าเลี้ยงไก่
<laughs> ไม่ใช่ตั้งชื่อให้มันน่ารักไว้หน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะดุนะ
นานแปลบผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะเนี่ย
โอเคเราวางเตียงไว้ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็เราต่อกระจกออกนิดนึงนะคะตรงนี้นะเอาล่ะแล้วก็วางกล่องเก็บของลงไปค่ะตรงนี้เราจะทำเป็นระบบ hopper นะคะไว้สำหรับเก็บของเนาะอันนี้ก็ต้องต่อลงมาเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมในระบบ hopper แล้วก็ระบบเก็บของของเราเลยเนาะ
โอ้โหทำไมมีตั้งหลายอันแล้วเนี่ย
เอาแค่5กล่องก็พอแล้ว
โอ้สุดยอด
ให้มันเต็มเถอะ5กล่องเนี่ย
แถมใช้เป็นบันไดได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่บันไดแบบลอกขึ้นไปไงโอเควาง hopper ก่อนนะเอาลองแค่5กล่องก่อนละกันอันนี้เราจะวาง hopper แบบนี้ไปก่อนนะคะโอเคเรียบร้อยวาง hopper เรียบร้อยแล้วล่ะอะไรพี่เคมาดูดิโอเคเปล่าแล้วก็ไล่วาง hopper เลยค่ะต้องวาง hopper ให้มันเป็นแถวยาวแบบนี้นะคะโอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะฝั่งนี้ด้วยก็จะวาง hopper เป็นแถวยาวแบบนี้นะคะไว้สำหรับเก็บเหล็กของ golem เหมือนเดิมเลยเนาะ
จะได้เก็บของรัวๆ
นี่ห้อย golem มาเกิดแล้วอ่ะดูดิเอ้ยเขาประชุมมาคุยกันใหญ่เลย
ทำงานดีกันจุงเบย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเถอะจะมีลุ้นระทึกนะจะมีเรื่องระทึก
เดี๋ยวหวังว่าตอนฟาร์มเสร็จอาจจะคุยกันเยอะๆอย่างนี้นะคุณชาวบ้าน
<laughs> และระทึกแน่เดี๋ยวมันยังไม่รู้ตัวเจ้าพวกชาวบ้านเนี่ย
ได้นินทากันทั้งคืนแน่
<laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องวางบล็อกหินนะคะตรงนี้ปิดให้หมดเลยเนาะแต่ว่าเราจะเว้นตรงกลางไว้1รูนะคะไว้ให้สำหรับซอมบี้เนี่ยหล่นลงไปเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นิดหน่อยนะคะเอาละปิดฝั่งนี้ให้หมดเนาะเฮิบชึบนี่เรียบร้อยแล้วก็เว้นตรงกลางไว้เหมือนเดิมเลยเนาะนี่ตรงกลางค่ะวาง
โอ้เบลเลอร์เลย
trapdoor ปิดไว้ก่อนเนาะแล้วก็เจาะพื้นนะคะให้มันเป็นรูตรงนี้ค่ะให้ซอมบี้มันตกลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราจะวางขอบนะคะเป็นขอบกระจกแล้วกันเนาะเพราะว่าเราชอบกระจกนะคะมันจะได้เห็นแบบใสๆนะคะเห็นแบบพวก golem ที่อยู่ข้างในเนาะ
เน้นสวยเน้นสวย clear color
จะได้แบบเห็นจ่าๆนะเห็นแบบชัดเจนนิดนึงเนาะเราจะไม่ใช้เป็นบล็อกหินแล้วกันนะใช้เป็นบล็อกกระจกเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราตอกออกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวค่อยปิดอีกทีนึงนะเพราะว่ามันขึ้นลงไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ hopper อีกรอบเนาะโอเคตรงนี้ก็วางกระจกนะคะกรอกขึ้นมาสูงๆได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นขอบกันไม่ให้พวกแบบว่า golem นะคะมาแบบมาติดขอบมาตกลงขอบตรงนี้เนาะโอเคใช้เป็นบล็อกกระจกนี้แหละน่าจะ work สุดแล้วล่ะโอเคอันนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวเราวาง slab นะคะเป็นแถวเป็นกรอบแบบนี้เนาะเนี่ยวาง slab ไปแบบนี้นะคะนี่แบบนี้ฮึบนี่เรียบร้อยไม่มีตัวอะไรเกิดแล้วล่ะเพราะว่าเราวาง slab ไปแล้วเนาะ
รวมทั้ง golem ด้วยเนาะถ้า golem มาเกิดข้างบนอะอดเลย
แล้วก็ต่อไปค่ะเราต้องใช้ slab นะคะก็จะใช้เป็นพวกหินก็ได้เนาะอันนี้ก็จะวางเป็นพื้นนะคะเราจะลองวางสัก6บล็อกกันก่อนเนาะ
นี่ก็หลักการเดียวกับข้างบนเลยนะถ้าไม่ให้ข้างบนเกิดก็ต้องไม่ให้ข้างล่างเกิดด้วยไม่งั้นอดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไม่อยากให้มันมาเกิดข้างล่างนะเราไม่ต้องการให้มันมาเกิดข้างล่างนะต้องการให้มันเกิดในลาวาอย่างเดียวเท่านั้นเนาะอันนี้เราจะเลือกวาง slab แค่6บล็อกก่อนนะคะลองดูก่อนแล้วกันเนาะอาจจะมินิมอลเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราวางกรอบไว้ก่อนนะจะได้วาง slab หินง่ายๆนะคะ
ลองดูลองดูเผื่อได้ไซส์เล็กอะไม่เปลืองที่แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยแต่ที่เราเยอะอยู่นะเหลือเฟืออยู่นะถ้าจะเพิ่มขนาดก็ได้นะ
เฮ้ยยุคสมัยนี้เขาต้องมินิมอล
เฮ้ยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยขยับขยายทีหลังเฮ้ยดูดิ golem มันไม่หลบอ่ะไม่ถอยพี่เคนเอาเชือกจูงไปก่อนดิกลัวโดนมันจังเลย
คุณโกเลมมาเร็วโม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 อย่าไปยุ่งกับเขาเร็วเข้า
<laughs> ดูท่าเขาเดินนะเขาจะย่อขาเดินด้วยนะ
โอ้ขาใหญ่ในซอยปะเนี่ย <laughs> ชอบยืนบังนะตัวเนี้ย
เฮ้ยเขามายืนเฝ้าชาวบ้านต่างหากเล่า โอเคเราปิดให้หมดเลยเนาะนี่เรียบร้อยละ
เรียบร้อยเอาเลย
เดี๋ยว pickaxe เหล็กต้องใช้
ฮะทำไมอ่ะ
pickaxe เหล็กกับ diamond
อ้าวเหรออ้าวนี่ไม่ใช่ pickaxe กันเนี่ย
อันนั้นมันอาวุธ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราจะตอกหินออกก่อนเนาะนี่ตอกหินออกแบบนี้นะคะตรงนี้ด้วยเนาะก็จะตอกหินออกนะคะตอกออกให้หมดนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่
โอ้ดูยากจุงเบย
slab ลงไปแทนแบบนี้นะคะปิดให้หมดเลยเนาะนี่โอเคตรงนี้ก็จะมีช่องว่างใช่ไหมก็ปิดด้วยกระจกอีกทีค่ะ
ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยโอ้สวยงาม
โอเคแล้วนะเหลือเอาน้องซอมบี้เข้ามาอยู่เนาะโอเคตอนนี้เราไปล่อซอมบี้กันนะคะเดินไกลนิดนึงเนาะเพราะว่าเราปักทอสไว้เยอะแล้วนะแบบซอมบี้ก็จะไม่ค่อยอยากจะเกิดเนาะ
เป็นไงบ้างเจอว่าเจอว่า
เฮ้ย skeleton นายไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเราต้องหาซอมบี้ได้ไงเจอแล้วไอ้มาเร็วซอมบี้กุ๊กกิ๊ก <laughs>
รีบลากมาแล้วอ้อมตอนนี้ทางสะดวก
ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อซอมบี้แล้วว่ากุ๊กกิ๊กกันนะมาเร็ว <laughs> รู้สึกมันจะหิวแล้วมากกันเนี่ยอยากจะกินแล้วมากๆเลยดูมันเดินดิดอกแดกดอกแดกดอกแดก
เฮ้ยไหนดูดิ
<laughs> เฮ้ยมันเดินดอกแดกน่าดูเลยพี่เคระวัง creeper นะไฟฟ้า creeper ไว้ให้เขาด้วย
ไหนระวังนะอุ้ยกำลังมืดๆเลยมองไม่ค่อยเห็นด้วย
ดูท่าซอมบี้เดินดิน่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักจุงเบย
นี่ เลยตั้งชื่อให้น้องว่าน้องซอมบี้กุ๊กกิ๊ก <laughs> มาเร็วมาเร็วมาทางนี้
ไม่เห็นน่ารักเหมือนหน้าตาเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อตบพี่ทำไมเฮ้ยตีพี่ทำไมชอบใช้ความรุนแรงเหรอซอมบี้โหด
นั่นไงเปลี่ยนชื่อเป็นน้องตุ๊กกิ๊กเรียบร้อย
น้องน่ารักอยู่นะนี่มาเลยมาลงท่อแล้วลงไปในท่อเอายังไม่ยอมลง <laughs> ลงดิ
อ้าวกุ๊กกิ๊กดื้อเนี่ย
เอาไม่ลงเหรอไม่ลงก็ต้องดันนะเอาลงไปแล้วนี่ไงซอมบี้ลงไปแล้วต้องรีบปิดก่อนรีบปิดก่อน
ลงมาโดดดึงๆใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหลุดออกจากบล็อกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวต้องทุบ trapdoor ก่อนเนาะโอเคแป๊บนึงนะแล้วก็ต้องรีบวางบล็อกหินลงไปนะคะแบบนี้นะคะปิดรูแบบนี้ก่อนเนาะนี่ดันหัวไว้ก่อนมันอยู่ตรงกลางปะเนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะ เดี๋ยวแอบดูหน่อยดิ
เฮ้ยดูดิมันอาละวาดใหญ่เลยอ่ะอ้อม
เฮ้ยพยายามจะแบบว่าไปกินชาวบ้านเนี่ยเลยอ่ะไม่โดน <laughs> ดูดิเฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบตอกกระจกก่อนแล้วก็
หาเรื่องเนี่ยหาเรื่องเนี่ย
อุดหินในบนหัวซอมบี้นะคะไม่งั้นมันก็จะหลุดออกมาได้เนาะโอเคแค่นี้ซอมบี้ก็แบบว่าขยับเขยื้อนไปที่ไหนไม่ได้แล้วแหละ
โอ้โหโวยวายโวยวายใหญ่เลย
ดูดิมันหัวร้อนน่าดูเลยอ่ะมันจับชาวบ้านไม่ได้โมโหน่าดูเลยดูดิ
<laughs> น่ารักเชียว
<laughs> ไอ้อย่างไหนจับไม่โดนหรอกพี่แค่มาเก็บเชือกไว้นะเชือกหล่นน่ะ
โอเคได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่ถึงเดี๋ยวตอกกระจกเข้าไปก่อนตรงนี้นะคะต้องปัก redstone torch ลงไปค่ะระบบก็จะทำงานนะคะให้ซอมบี้เนี่ยมันยืนขึ้นยืนลงเนาะเฮ้ยออกมา jump scare แล้วเปล่า
อาจี
<laughs> ยัง jump scare อยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงขึ้นมางงแล้ว
หัวไม่เลยใช่เปล่า หัวไม่เลยจากบล็อกนะ
<laughs> ไม่เลยไม่เลยไม่น่ารักเชียว
เอ้ยนี่ถ้าทางมันโกรธน่าดูเลยอ่ะเอ้ามีการเกิดด้วยเหรอไม่เป็นไรเราวาง hopper ลงไปก่อนแล้วกันเนาะแบบนี้เนาะโอเคตรงนี้เราก็จะปิดเหมือนเดิมเลยนะคะไว้สำหรับให้ golem เกิดนะคะในนี้เนาะโอเคแล้วก็วาง slab ลงไปต่อเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเรามาทำระบบที่ไว้สำหรับ kill golem กันดีกว่าเนาะเราก็จะวางแผ่นป้ายไม้ลงไปแบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้เนาะเพื่อกันลาวามาโดนนะคะเราก็จะต้องค่อยๆวางให้มันประติดประต่อกันแบบนี้เนาะ
อันนี้เป็นแผ่นไม้เทพวะเนี่ยโดนลาวายังไงก็ไม่พัง
อันน่า มันวางได้อยู่นะอันนี้ก็ต้องวางให้ติดกันเป็นแถวแบบนี้เนาะโอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะเล็งดีๆนะฮึบนี่แล้วก็ตรงนี้ฮึบซ้อนขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้ด้วยค่ะนี่วางเป็นกำแพงแบบนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้วางผิด
ค่อยๆวางนะอ้อมเดี๋ยวพังนะ
นี่ก็ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะแบบนี้เนาะโอเคค่อยๆไล่แถวมาโอเคได้แล้วล่ะแล้วก็ต่อไปค่ะนี่เลยต้องมีถังลาวาเนาะเอาละนี่อย่างเยอะขอบอกเยอะมากลองเทดูดิเล็งแล้วเทนะนี่มาเป็นแถวแบบนี้เลย
โอ้สว่างสวยสวยจุง
โอเคมาละมาละเริ่มมาละเริ่มมาละ
โอ้เห็นชัดเจนเลยนะเนี่ย
เริ่มมานิดหน่อยละ <laughs> นิดนึงฮึบโอ้ยต้องเทให้น้ำนิ่งๆนะใช้ไม่กี่ถังหรอกแหละแต่ว่ามันก็ใช้หลายถังกันเนาะ
โอ้สุดยอด
แต่ก็พอจะหาลาวาได้อยู่แหละโอเคเรียบร้อยมันจะได้แล้วแหละเดี๋ยวนอนก่อน
นอนแป๊บ
อ๋อนอนยังต้องกอดดาบเลยเหรอ
สบายจุง
<laughs> อะไรจะกลัวขนาดนั้น <laughs> เฮ้ยมันไม่มาแล้วพี่เคน
เพราะเราขังมันเรียบร้อยแล้วดูดิคุณโกเลมมาหาเรื่องใหญ่เลยอ่ะ
ไหนดูดิโกเลมอ่ะ เดี๋ยวก็เราต้องฆ่าโกเลมที่มันแบบเกิดข้างล่างก่อนนะไม่งั้นน้องโกเลมก็จะไม่เกิดข้างบนนะเดี๋ยวเราไปตักลาวาเพิ่มดีกว่าเนาะอ๋อลาวากว่าจะเต็มถังอ๋อรอกันจนเหนียงยานเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปหยิบของก่อนเราต้องไปตักน้ำมาเพิ่มกันนะแป๊บนึงขอยืมน้ำก่อนนะฮึบโอเคแค่นี้พอแหละน่าจะพอละมาละจ้ามาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงใจร่มๆนะแป๊บนึงนะมันยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
มันใจร่มไม่ได้แล้วอ้อมดูดิเขาคุยกันใหญ่แล้วเขายั่วแล้ว
เอาอยู่แล้วใช่เปล่ารอก่อนเราต้องเทน้ำลงไปให้โกเลมมันไหลไปโดนลาวาด้วยเฮ้ยนี่วางเป็นแถวแบบนี้ปักแล้วก็ลาดแบบนี้โอเคทำเป็นแถวไปก่อนนะฮึบเราก็จะเทจนกว่าน้ำจะนิ่งนะคะแล้วก็เป็นแถวแนวตั้งเนาะฮึบอีกครั้งหนึ่ง
โอ้สุดยอด
ได้กระแสน้ำไหลผ่านมาแล้ว
คราวนี้ที่เหลือก็มาลุ้นนะว่าโกเลมจะกดข้างบนหรือเปล่า
มันเกิดอยู่แล้วแหละต้องทำลายตัวข้างล่างก่อนเอาลาวาลาดมันเลยดีมาก
แล้วคุณกาดทำไงอ่ะ
นี่กันกับลาวาลาดมันกันนี่แหละ
อาจื๋ย
มาเกิดทำไมก็ไม่รู้เนี่ยแถวเนี้ยทำไมไปเกิดในหมู่บ้าน <laughs> เอ้ยก็แค่
เฮ้ยแต่เขาดอกของดีนะ
drop ชุดก่อเหล็กป้าเดี๋ยวเราก็มีฟาร์มเหล็กเยอะแยะแล้วอ่ะโอ้โหดูดิโกเลมมันทนลาวาน่าดูเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่เคนลากไปอยู่ด้วยกันจะ two in one
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เคนลากมันอยู่รวมกันเลย
มาเลยมาเลย คุณก็เลยมาเร็วโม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 
จะได้โดนลาวาทีเดียวล่มกันเลย
ใช่เรียบร้อย
<laughs> เฮ้ยยังไม่ยอมตายโกเลมมันถึกเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะ
อ้าวคุณกาดหน้าทิ่มมาแล้ว
คุณกาดหน้าทิ่มไปแล้วล่ะนี่เรารอโกเลมหน้าทิ่ม
เฮ้ยเอาดูดิโอ้เขาดับของด้วยอ่ะ
ใช่เขา drop ชุดเกราะเหล็กไง
โอ้สุดยอด
แต่เราไม่ต้องการแล้วพี่เคนเราต้องการแท่งเหล็กเนี่ยแหละนี่ไงได้มาแล้วจังหวะนี้ไม่เกิดไม่ได้แล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
นั่นไงมาแล้วมาแล้วไหลมาแล้วแล้วก็เข้าลาวาเรียบร้อย
นี่เข้าสู่ระบบการหลอมทำลายโอเคแล้วก็เดี๋ยวฮอปเปอร์ก็จะเก็บของมาลงกล่องเนาะ
แล้วก็จะลงมาอยู่กล่องข้างล่างสุดเลยเนาะ
ก็คือดีนะดูดิซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยเขาหาเรื่องกันใหญ่เลยอ่ะ
<laughs> มันอาละวาดใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยหาเรื่องกันไม่เลยเหรอ
เหมือนชาวบ้านไปยั่วโมโหซอมบี้ยังไงก็ไม่รู้
โอ้เขาต้องอยู่เป็นเพื่อนบ้านกันตลอดไปเลยนะเนี่ยอย่าไปหาเรื่องกันดิ
โอ้ยอยู่ด้วยกันถาวรเลยแหละ <laughs> อยู่กันจนเบื่อกันไปข้างเลยแอบดูดิเอ้ยดูดิมันผุดขึ้นผุดลงหาเรื่องชาวบ้านอย่าเลยมันตีชาวบ้านไม่โดนอ่ะ
โอ้ซอมบี้นี่ความพยายามเยอะจุงเบย
โอ้ดูดิ แล้วดูชาวบ้านดิ เหมือนไปแบบไปยืนดูมันอะไรอย่างเงี้ย ไปยืนกดดันมาเลยประมาณเนี้ย
หาเรื่องเขาด้วยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กลัวเขาเลย และตอนนี้ห้อง AFK ของเราก็เสร็จเรียบร้อย
แต่ว่าเมื่อกี้เราลองดูแล้วเนาะ ในระหว่างที่เรารอดูโกเลมเกิดนะคะ ไอ้เจ้า slab ข้างล่างที่เราวางไว้6บล็อกเนี่ย มันไม่พอค่ะ โกเลมมันดันมาเกิดข้างล่างเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะต้องเพิ่มขึ้นมาอีก2บล็อกนะคะ เป็น8บล็อกนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลอง AFK กันดูนะคะ
กันเหนียวนะแม่เดี๋ยวมันเกิดข้างนอกอะแล้วก็อดของหมดอะดิ
ใช่ ตอนนี้ไม่เกิดแล้วแหละ ตอนนี้เกิดข้างในแน่นอน
ไปได้เวลาไปอู้แปลปีนขึ้นไปเลยดีกว่าจะคึบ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 เฮ้ยแอบดูก้นพี่เคนเหรอ
เฮ้ยดูท่าไต่บันไดดิ <laughs> เฮ้ย มันไต่เหมือนของจริงเลยอ่ะ ให้เขาไต่บ้างดิ
<laughs>
เฮ้ย มันสมจริงอ่ะ ดูดิ
ท่ามันน่ารักเนอะ
เฮ้ย ท่ามันคือท่าไต่บันไดจริงๆอ่ะเนี่ย
โอ้ดูรีวิวสวยๆ
มันต้องแบบนี้ดิ เฮ้ย พี่เคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
โอเคครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเจอกัน
ก็อันนี้นะคะ เราก็รอกันมาประมาณ 30 นาทีได้แล้วนะ ไปดูซิว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ ได้ผลผลิตเหล็กสักเท่าไหร่เนาะ
พี่เคนเห็นคนไม่เข้าพวกเลยนะ <laughs> แมงวันบินใหญ่เลย
อ่ะเขามาเยี่ยมโกเลมเปล่า
ไหนดูดิ โอ้โหอย่างเยอะเลยดูดิ
อ๋อนี่ไงก็ได้มาแบบว่าประมาณ3กล่องกว่าๆเนาะ
โอ้ถ้าเปิดทิ้งไว้ทั้งวันนะเราก็เป็นเศรษฐีเหล็กแล้วสิเนี่ยสุดยอด
ก็โอนะต่อไปนี้เราก็จะมีเหล็กใช้กันแล้วก็โอเคค่ะเราก็เอาชีวิตรอดในโลกหรรษาไปแค่นี้กันเนาะถ้าชอบเอาชีวิตรอดใส่ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปหลับไปจ้า
บ๊ายบาย